ทีมต่อไปครับ มาดูกรรมการลงเองครับวันนี้มาคอยดูครับนี่วันนี้ใส่เสื้อหล่อด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาใส่เสื้อหล่อด้วยครับนี่
สวัสดีครับ
เอารับศูนย์ศูนย์ โอ้ยไม่ถึงครับ <laughs> แต่มีลีลาลวดลายแล้วนะครับเป็นการลงของด้วย เรียบร้อยครับของขลังจริง ของขลังจริงครับงานนี้เอาแล้วอาจารย์เล่นของแล้วงานนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ อ่านแต้มดังๆหน่อยกรรมการครับ กรรมการเสื้อแดง
สามศูนย์เอา
อ้าว
หนึ่งสาม
เอาเราก็ได้หนึ่งไหมอะตอนที่เขาเสิร์ฟไม่ข้าม มันก็เป็นสองดิ
สามสองสาม
ว่ากรรมกรเนี่ย
สี่สอง เอามีหยังข้างข้าก็ออกมา สี่สองอ่ะเด้อ
โอ้เข้าพร้อมกันครับ
เฮ้ยโดนตะกร้อแล้วเว้ย
<laughs> โอ้โหโดนตะกร้อแล้วโอ้โหยิงโอ้ โอ้โหนี่ทีมชาติมาจากฟีฟ่านะครับ นักกีฬาท่านนี้มาจากฟีฟ่าเลยนะครับเนี่ยครับ รอที่โอ้โหมาแล้ว
สามสี่
โอ้ยเตะจะได้ปลาเพื่องมึงเสือแดงอ่ะ มาเตะจะได้ปลาเพื่องมัดทุกอย่างเตะ
แล้วว่าเราไม่เคยแพ้เด้อ
แพ้เป็นปกติ ปุ๊บโอ้โหไม่ข้ามครับ
นักมวยไปตายทั้งไหนล่ะนักมวยอ่ะไหนล่ะ
คนซ่อมอยู่หุ่น
พูดน่ะซ้อมอยู่พุ่นน่ะซ้อมมวยบ่ได้ซ้อมตะกร้อพุ่นน่ะ
เอา
สิเล่นมานี่เกมมานี่
ห้าสาม
เอาไม่รัดเอา ไอ้รัดนักมวยบ่เรียนเจ้าของต่อเลย
ว่าเขา
เจ้าขอต่อเลยนักมวยบ่เรียนเพิ่นไปซ้อมมวยแล้ว
โอ้ยไม่ข้าม <laughs> โอ้นักกีฬางงครับ
ผู้ใดนำกันเนี่ยอยู่ ฮะ
ไปเล่นน้ำก็ทีมนี่เล่นน้ำก็ทีมนี่
มาโลดมาบ่ญาติดอก
เอ้ยบ่ย่านแบกคนผมเงินเออ
เขาเล่นเนี่ย
มวยข้างหลังขาสั่นนี่บ่ย่านเลย มวยข้างหลังขาสั่นนี่บ่เคยย่านนั่นเห็นบ่เด้บ่ถึงเห็นบ่โอ้ยตีถึงว่าตีตัง เดี๋ยวมันเหยียบหัว
ลูกบ่ขามลูกบ่ขาม
เอาเอาที่ไม่ชนะให้แบบนึง
ยังไงเสียงอีก เดี๋ยวมันสิ เจ็ดเท่าเจ็ดเท่า สิว่ากินเหล้ากันเดี๋ยวร้อนอีกแล้ว บ่ได้กินแต่ว่าสิว่ากิน
เอามากินแหน่น้ำเลยจักโอ้ มาสิถือไปใส่ละ เออสั่นว่ามา โอ้มีน้ำกิน
แพ้คอยจะนอนรับว่าล่ะจัก
โอ้ยเข้าดอกจัก
แขนแล้วมาเรียนแล้ว แขนแล้ว
เอาหนีแล้วสองเท่าเลยไล่ น้อยๆมีเมียบ่หน่อยนี่น้อยๆมีลูกไปช่วย
นี่บอกว่าให้คนกินน้ำไอ้รัด
แน่นอนนี่
อ๋อห้อยรัด
มันเป็นเกมจังหวะ เขาเขา
อ้าวโอ้โห กรรมการอุตส่าห์ได้ลูกครับ
โอ้ยอย่าทำใจตัวนี้ พอปะ
อุตส่าห์ได้ลูกกับเขาหนึ่งลูกสลับซะละ เก้าเจ็ดก็จะเกมรอบงานนี้
เดี๋ยว เอาหมอนั่นเข้าเหรอนี่คือว่าไอ้ หมอนั่นเข้าเหรอวะ
เข้าแล้ว
โอ้โห
ออกวะ ออกคือใส่ยันลูกมันโล่งเนี่ย นั่นเขาโยนลูกว่าแล้วนี่
กรรมการยังมองไม่ทันเลยเอา
อะไรบอกเขาไป เป็นผู้เดียวรอดเนี่ย อยู่เบิ้งเป้าให้ จ้างคือมาดีแต่มัน จ้างคือเฮ็ดดีแต่ว่า โอ้โหเห็นยังกันเนาะ โอ้ตั้งดีเลยวะ
ไม่ข้ามครับ
อะไร ผมมีแห้งใส่ตะพากเด้อ
โอ้ย
เตะโป่งๆเลยสิจะกดไปไหน
ไม่ข้ามครับเอาไม้
ครับ
รับโอ้โหไม่ข้ามอีกเช่นเดียวกันครับ
เขาด่าว่า มาโทษกูได้ผู้เดียวโดดเด้อ อะไร
ไป
คือว่าบ่เล่นก็ได้เขาต่อมาแล้ว
ดีดขึ้นดีดขึ้น เอาไป
ว่านก็ว่าบ่เล่นหอม
คนบ่เล่นมันได้ซ้อมมวยมา คนบ่ได้ลงซื้อหันน่ะ
เออ เจ้าไปลงซื้อเขาซื้อเขาข่อยไปแล้วเจ้าต้องเบิ่งสักวันบาทหนึ่งนับ
ทางทางข้างเอาบ่น่ะเอาอยู่บ่ ออกสองออกสองทีมสามแล้ว
หลายแล้วน้องหลายแล้ว
พ่อหาจะฟ้องบ่
หนึ่งเดียวอ่ะ
สามแล้วสามแล้วอย่ามางอแงมาสามไว้สามไว้
เนี่ยจะมันสมศักดิ์ศรีแล้วล่ะ
สาม สี่ ออกนะที่มีเขาจะได้เข้าสอง ออกครับออก ไม่มีใครโดนหรอก ทางเดียว
ลงบ่ ลงบ่บ่ได้เบิ่งน้ำดิฮะ
ออกสี่ศูนย์ สี่แล้ว ฮัลโหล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  ของเนาว่าพ่อมาให้หมูกินพ่อมกินได้ลากินแน่กินแน่ เจ้าเป็นคู่อลีได้มือหนีน้อย อ่า เดี๋ยว ไผไผยกให้เจ้าเอาสลัดที่เขาว่า ไป อ่า
อ่าเรียบร้อยครับชนะไปแล้วเปลี่ยนทีมครับ
อ่าไปอยู่ทางพุ่น มาหมูเจ้าน่ะไปอ่าคอยสองคนก็ได้เอาบ่
ไปที่ไปน้ำข้อนแม่น่ะ
อ่าแล้วก็มีการต่อรองกันเกิดขึ้นแล้วครับอ้าว
ที่มูเจ้าตัว
อ้าวแลกเปลี่ยนกีฬากันแล้วอ้าวโอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โย ย้อยไปอ่าสลัดยาได้อยู่